ใส่ร้ายป้ายรัก โดยอาริตา บทที่ 21 สายสวรรค์โกรธในสิ่งที่เขาทำ ดำรงจึงได้พบว่าลูกน้องลนลานกลับมาหลังจากถูกไล่ยิง เขาได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนพ้องที่เหมือนสายของเขา โทรมาแจ้งให้ระวังตัวก่อนจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเชิญตัวเขาไปชี้แจงเพราะโดนแจ้งความ ดำรงพยายามไม่ตกใจ และเขาส่งเจ้าสี่คนนั้นไปให้พ้นจากแถบนี้โดยด่วน ก่อนที่นายตำรวจจะมาแจ้งกับเขาถึงสิ่งที่เขาต้องเดินทางไปโรงพักเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา เขาได้แต่พยายามยิ้มแย้มและโอภาปราศัยกับสายสวรรค์ เมื่อเจอหน้าหล่อนบนโรงพัก ตอนนี้แม้ความโกรธของสายสวรรค์จะลดลงมาบ้างแล้ว แต่สีหน้าสีตาที่หล่อนมองมาเมื่อแรกที่เขาผลักประตูกระจกเข้ามาในห้องสอบสวนนี้ เขาก็ร้อนเผาทั้งที่ในนี้เปิดแอร์ค่อนข้างแรงและอากาศเย็น ร้อนเพราะประกายตาของหล่อน ร้อนเพราะสีหน้าโดยรวมของหล่อน มันเหมือนว่าเขาทำผิดร้ายแรงมาก ดำรงถามตัวเองว่าความรักเป็นเรื่องผิดด้วยหรือ เขาประหลาดใจว่าทำไมสายสวรรค์ไม่เหมือนหญิงอื่นที่เขาเคยพบและคบหาก่อนหน้านี้ เงินจะมาเป็นอันดับแรก ยิ่งรู้จักว่าเขาพร้อมจะให้เต็มที่ พวกสาวๆพวกนั้นก็ยิ่งได้ใจ แต่เขาไม่เห็นกิริยาแบบเดียวกันนั้นจากตัวของสายสวรรค์เลย หล่อนทำท่าโกรธเขาเสียอีก แต่แปลกเหมือนกัน คนเจ้าอารมณ์บ้าระห่ำและเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่อย่างเขา กลับไม่ได้ขุ่นเคืองตอบ นอกจากระมัดระวังเพราะหล่อนอาจจะแฉเรื่องเขา ที่จริงในชุมชนนี้ท้องที่นี้ รับรู้กันอยู่ว่าเขาประกอบอาชีพลับๆอาชีพใด โดยมีธุรกิจซื้อของเก่าบังหน้าอยู่ ยิ่งรัฐบาลออกปราบเรื่องเจ้าพ่อเจ้าแม่เงินกู้นอกระบบ ดำรงก็ยิ่งมุดลงรูไปตามสภาพบ้างเหมือนกัน กระนั้นลูกหนี้ของเขาใครบ้างจะกล้าหือมารายงานตำรวจ ย่อมจะไม่มีแน่นอน แต่สายสวรรค์อาจจะไม่แน่ หล่อนกล้าทำหลายอย่าง คืนนี้เขาก็พลาดการได้เชยชมหล่อน น่าเสียดาย ตำรวจสอบปากคำเขาเรื่องที่สายสวรรค์แจ้งความ หล่อนว่าเขาส่งคนจะไปอุ้มหล่อนจากบ้าน ฉันพยายามจะชำระหนี้ที่ค้างเขาอยู่ ก่อนเขาจะยึดหรือทำร้ายทรัพย์สินหรือคนในบ้านฉัน แต่เขาไม่รอรับชำระหนี้แต่กลับเฉยๆทำเรื่องผิดๆ ฉันรอดปลอดภัยมาได้ แต่ฉันไม่แน่ใจว่าจะเกิดเรื่องอีกไหม เลยอยากให้ลงบันทึกประจำวันรับเรื่องราวไว้ด้วย เผื่อเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นมาอีกจะได้รู้ว่าเป็นเขา ดำรงยิ้มยิ้ม น้องหวันก็เรื่องเข้าใจผิดกันเล็กน้อยทำให้บานปลายทำไมกันจ๊ะ เข้าใจผิดเล็กน้อย เรื่องนี้นะ ดำรงไม่มีวันที่ฉันจะยอม หล่อนยังยืนยันคำเดิม เพราะฉันจะต้องเจอกับอะไรอีกไม่รู้ ไหนๆก็มายืนยันกันที่นี่แล้ว เรื่องเงินที่ทางบ้านฉันเป็นหนี้อยู่น่ะ จะรับคืนเสียต่อหน้าตำรวจเลยไหม เงินอะไร ดำรงกลบเกลื่อน จะออกรับเป็นเจ้าหนี้ก็กระไรอยู่ มันโจ่งแจ้งเกินไปบนโรงพัก เท่ากับประกาศตัวออกเงินกู้หรือไร แม้หลายคนบนนี้จะรับรู้เรื่องธุรกิจเถื่อนของเขา แต่มันไม่ปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษรจะให้เปิดเผยได้อย่างไรกันเล่า เขายิ้มได้แม้จะยากเย็นเอาการ ไม่มีเงินอะไร แน่ใจนะดำรง หรือไม่กล้าแสดงตัว จะไม่รับเงิน500,000หรือไง หล่อนถามแกมเยาะ แต่วีนาสะกิดลูกสาวเอาไว้เหมือนปรามให้พอเพียงเท่านี้ นางมาเป็นเพื่อนสายสวรรค์ แต่ทัศภูมิปฏิเสธการมาด้วย ไว้ค่อยคุยกันใหม่ดีไหม ตอนนี้น้องหวานเข้าใจผิดพี่ไปมากพอแล้ว ดำรงไม่ยอมรับสักข้อกล่าวหา เขาไม่พูดเรื่องเงินและไม่ยอมรับเรื่องคนของเขานอกจากบอกว่า เห็นที่บ้านไม่มีใคร ได้ยินว่าน้องหวานมาอยู่บ้านก็เป็นห่วง อาจจะมีบ้างส่งคนไปเฝ้าดูแล ระวังอันตราย ดำรงพูดตรงๆกันหน่อย ส่งคนไประวังอันตราย หรือเพิ่มอันตรายให้กับฉันกันแน่ เขาพยายามจะประนีประนอมกับหล่อน จนกระทั่งหล่อนบอกกับเจ้าหน้าที่ด้วยคำขาดว่า บันทึกประจำวันไว้ด้วยค่ะ ฉันอยากให้มีการตักเตือนเขาว่าไม่ควรทำแบบนั้นอีก แล้วอีกอย่างหากคราวหน้า ฉันจะพยายามไปจ่ายเงินชำระหนี้แล้วเขายังไม่รับอีก จะได้ส่งไปจัดการว่าบ้านเขาทำเรื่องเงินกู้นอกระบบแล้วพานงอแง หล่อนเอาจริง หล่อนมาในมาดสาวสวยโหด สายสวรรค์ทำให้ดำรงกระอักเลือดตาย แต่เขาก็โกรธหล่อนไม่ลง หล่อนชวนวีนาลงจากโรงพักไปแล้ว เขาเพ่นตามหล่อนไปหลังจากเรื่องราวจบลงไปแล้ว หวัน เดี๋ยวก่อนสิ หญิงสาวหยุดหันมามองแวบหนึ่ง ปันนาเคร่งเอาจริง พี่อยากให้รู้ว่าไม่มีเจตนาร้าย จะอุ้มกันนี่นะ ไม่เจตนาร้าย โทษโทษ พี่เพียงแต่ให้ไปเชิญตัว อ้อ ยอมรับแล้วหรือ ฉันกลับไปบอกตำรวจอีกรอบดีไหม พอแล้วจ้ะน้องหวันจ๋า พี่กลัวแล้ว จะไม่ทำให้น้องหวันโกรธอีกแล้ว ว่าแต่น้องหวันรู้หัวใจพี่หรือยัง ไม่รู้ด้วยแล้วไม่อยากจะสนใจได้ไหม อย่ายุ่งกับฉันจะได้ไหม หล่อนสะบัดเสียงรำคาญ นี่ดีเท่าไหร่ที่เขาไม่ได้มาเอาเรื่องอีกคน อ้าวหมอนั่นไม่ได้บาดเจ็บปางตายเหรอ ดำรงยังจะมีหน้ามาถาม สายสวรรค์โกรธจนตัวสั่นไปหมดแล้ว ที่เธอทำลงไปมันยังไม่เลวร้ายพออีกหรือ ก็หวันไปรักมันทำไม รักใช่เงินที่เอามาใช้หนี้พี่หวันก็เอามาจากมันใช่ไหมมันดีกว่าพี่ตรงไหน ดำรงเริ่มคร่ำครวญวีนากระซิบถามลูกสาวว่า ทำไมเขาเข้าใจแบบนั้นล่ะทำไมคิดว่าเอาเงินมาจากคุณทัศภูมิแล้วยังเข้าใจว่ารักกันอีกช่างเขาเถอะค่ะแม่คนมีสมองแค่นั้นคิดได้แค่นั้นก่อนสายสวรรค์จะตอบเสียงเข้มกับดำรง จะยังไงก็ตามแต่ชีวิตฉันนะดำรงเธอไม่เกี่ยว และหากเธอยังวุ่นวายไม่เลิกราอีกอย่าคิดว่าเธอจะทำได้ตามใจ ผู้หญิงคนอื่นอาจจะยอมเธอเพราะเห็นแก่เงินที่จะแลกเปลี่ยนแต่ไม่ใช่ฉันเพราะถึงฉันจะหาเงินมาใช้หนี้เธอไม่ได้ก็อย่าคิดว่าจะเอาตัวเข้าแลก เธอรู้ไหมว่าเพราะอะไร ดำรงส่ายหน้าเขาทำท่าบื้อเสียจนหล่อนจะปัดหน้าหนี เพราะอะไรจ๊ะน้องดวงยี่หวัน เพราะฉันไม่เคยมีใจกับเธอเลยอย่ามารักอย่ามาหวังอย่า วีนาดึงมือลูกสาวเดินไปทางอื่นเสียก่อนปรามสายสวรรค์ว่า อย่าพูดมากไปเลยหวันเขาคงไม่เข้าใจ แน่ละว่าดำรงไม่เข้าใจเพราะเขาเดินตามมาบอกว่า ตอนนี้พี่รู้แต่รักรักหวันคนเดียวและพี่จะไม่ยอมเสียหวันให้ใครได้ยินไหมไอ้หน้าไหนอยากได้หวันไปตกแต่งแล้วก็ไม่ว่าอย่าเผลอหากเผลอพี่ฉุด เท่านั้นเองสายสวรรค์ก็แทบจะเต้นลุยใส่ดำรงโดยที่วีนาออกแรงรั้งไว้สุดตัวหวันกลับนางบอกลูกสาวรั้งจนเอาตัวลูกสาวใส่รถได้ แม่หวันอยากจะเหยียบหน้าหมอนั่น แล้วได้อะไรขึ้นมา เขาบ้าแล้วใช่รู้ว่าบ้าก็อยู่ให้ห่าง มันก้าวก่ายสิทธิส่วนตัวเกินไปหวันอีกหน่อยหนูไม่ได้อยู่บ้านตลอดไปนะ นั่นทำให้สายสวรรค์คิดได้ ดำรงเพิ่งจะมาออกอาการหลังๆนี่เองเขาเพิ่งคิดว่าเขารักหนูแต่แม่ว่ามันเป็นอาการหลงมากกว่ารักนะ จริงของนางสายสวรรค์พยายามวางเฉยลงแม่คะดีนะคะที่ไม่มีใครบาดเจ็บคืนนี้รวมทั้งคุณทัศภูมิด้วยเขาไม่ได้มีส่วนอะไรเกี่ยวข้องเลยแต่เขาโดนลากเข้ามาด้วยไม่ว่าดำรงหรือแม้แต่จักรภพ หล่อนเล่ารายละเอียดให้มารดาได้ฟังในเรื่องที่มีจักรภพมาเกี่ยวข้องด้วย พวกเขาเป็นอากับหลานแต่ดูเหมือนว่าไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแต่แม่คะทำไมหวันเชื่อใจทัศภูมิมากกว่าจักรภพก็ไม่รู้นะคะ นี่ขนาดว่าหล่อนไม่ได้บอกว่าจักรภพพยายามจะทำอะไรหล่อนบ้างเพราะไม่อยากให้แม่ตกใจ วีนาถามเบาๆ แม่ออกความคิดเห็นได้ไหม ได้ค่ะ แม่ไม่ไว้ใจเขาเลยนะ ไม่ไว้ใจแต่แรกว่าเขาจะดีพอสำหรับหวันหรือเปล่า ผู้ชายแบบนั้นมองแวบเดียวรู้เลยว่าเขารักตัวเองมากกว่า และเขาต้องการให้มีคนรุมรักเอาใจ เขาถือว่าตัวเองเป็นหนึ่ง เขาอาจจะมองหวันแค่ขนมหวานจะชิมเล่น แต่หวันก็ไม่ได้หลวมตัวไปนะคะ บอกตรงๆว่าหวันก็แน่พอคนหนึ่ง หากหวันรักเรื่องให้ตัวเองก่อนแต่งมันเป็นธรรมดา หล่อนมองเห็นท่าทีตกใจของมารดาเหมือนกัน เพราะความแตกต่างมีอยู่ แม่อาจจะตกใจว่าหวันใจถึง แต่หวันรู้จักตัวเองดีพอ หวันระวังตัวด้วย ไม่ว่าหวันจะทำอะไรลงไป หวันไม่เสียใจในสิ่งที่ตัวเองทำแน่นอนค่ะ แม่อย่ากลัว แม้จะพลาดไปแล้ว หวันจะมาเสียใจเพราะทั้งหมด หากหวันเต็มใจทำ ลูกแม่ก็นางเสือตัวหนึ่งไม่มีมาเจ็บช้ำคร่ำครวญ แต่สิ่งที่หวันไม่ต้องการอย่าได้หวังเลย หล่อนกลับถึงบ้านและโทรไปขอโทษทัศภูมิอีกหน อาหารค่ำก็ไม่ได้รับประทานตามที่บอกเอาไว้ หญิงสาวบอกว่าหล่อนยังโกรธ อย่าโกรธเลยฮะ วันหน้าได้ไปทานข้าวบ้านคุณแน่ๆ คุณแม่คุณยังคงใจดีกับผม นี่ผมรอฟังข่าวอยู่ว่าเป็นอย่างไร ตกลงเขาไปโรงพักไหมฮะ ตำรวจไปเชิญมาต้องมานะคะ ฉันให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ บอกตรงๆว่าปวดหัวค่ะ เขาดื้อดันทุรังบ้าๆ ระวังตัวไว้อย่างน้อยเขาก็ประกาศตัวแล้วว่าอะไรเป็นอะไร ฉันไม่ได้ต้องการเลยนะคะ คงจะต้องลดเสน่ห์ตัวเองลงบ้าง เขาเอ่ยทีเล่นทีจริง เสน่ห์ตรงไหนกันคะ ฮ่า แต่ที่ฉันเสียใจคือลากคุณลงมาเดือดร้อนด้วย ไม่หรอกฮะ ผมไม่ได้คิดแบบนั้น อ้อ ผมคงจะไม่อยู่บ้านนานทีเดียว กว่าจะได้พบกันอีก ไปไหนหรือคะ เขาหัวเราะ ไม่บอกดีกว่า เพราะมันเป็นเรื่องตลกเล็กๆ บอกไปเดี๋ยวคุณจะหัวเราะแย่ คงจะได้เจอกันอีกสัก2 เดือนข้างหน้า เป็นเดือนเลยหรือคะ ผมก็ว่าอย่างนั้นนะคะ ค่ะ แล้วค่อยเจอกัน หล่อนไม่ได้บอกว่าหล่อนก็ต้องเดินทางไปต่างจังหวัด หญิงสาวไม่ได้คุยกับเขาต่อ แต่ออกมาดูว่านายเทวันเป็นอย่างไรบ้าง หล่อนมองดูปืนโบราณที่บิดาเพิ่งจะเช็ดถูและเก็บลงกล่องตามเดิม ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะยังยิงได้ นั่นสิ พ่อก็คิดไม่ถึง เป็นไงคะ เล่นบทบูคืนนี้ สะใจดีไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ไอ้พวกนั้นมันกำแหงเกินไปแล้ว เขาจะมาฉุดหวันบอกตรงๆนะคะว่าดำรงบ้าแล้ว หวันก็ต้องระวังตัว เดี๋ยวหวันจะไปอยู่บ้านปู่ย่าเล็กแล้วนี่คะ ยังไงเขาก็ตามไม่เจอ หวันจะไปเมื่อไหร่นะ คิดว่าน่าจะเป็นวันศุกร์ค่ะ จัดการเรื่องอื่นก่อน เพราะหวันก็ยังเหลือเรื่องโรงงาน แต่ตอนนี้พ่อพอไหวแล้วใช่ไหมคะ หล่อนถามอย่างอ่อนโยน หวันรู้ตัวว่าเรื่องการบริหารงานโรงสีน่ะ หวันไม่มั่นใจตัวเองสักเท่าไหร่ แต่พ่อว่าหวันทำได้ ไม่หรอกค่ะ หล่อนยังยืนยัน หากพ่อทำไหวหวันอยากให้พ่อทำ เพราะหวันเองจะต้องเดินทางไปอยู่อยุธยาตามเงื่อนไขอีก1 เดือน แล้วงานของหวันที่บริษัทล่ะ หวันจะเข้าไปคุยกับเจ้านาย หล่อนไม่มั่นใจว่าเขาจะยังให้หล่อนทำงานต่อไปหรือไม่ ตัวเขาไม่เท่าไหร่ แต่ตัวแฟนสาวของเขาที่ไม่ชอบหน้าหล่อน อาจจะให้หล่อนลาออกเลย ไม่เป็นไรค่ะ ออกก็ออก เตรียมตัวสักพักค่อยหางานใหม่ทำ อย่างที่เราคุยกัน หวันมาทำโรงงานสีแทนนุไปเลย ให้หวันมาเริ่มต้นใหม่หรือคะ มันไม่ยากหรอกนะลูก แล้วหากหวันอยากจะเปิดแผนกที่หวันอยากทำก็น่าจะได้ พ่อกับแม่จะสนับสนุน เราไปเป็นลูกน้องเขาทำไม ทำเองเลย หวันยังไม่ชำนาญเรื่องการตลาดด้วยค่ะพ่อ ฝีมือน่ะ หวันไม่กลัวใครนะคะ หล่อนก็ชาติทรนงคนหนึ่ง แต่หวันวิ่งตลาดยังไม่เก่ง เพราะตั้งแต่ทำงานมาหลายปี หวันอยู่ฝ่ายครีเอทีฟมาตลอด หล่อนยอมรับในขีดจำกัดความสามารถของตัวเอง งานสร้างสรรค์มิใช่งานขาย บริษัทมีฝ่ายขายอยู่แล้ว ไม่ลองจะรู้หรือหวัน บิดาให้กำลังใจเสียอีก เหมือนโรงงานสีหวันก็ทำได้ พ่ออาจจะไม่เคยขอหวันมาก่อนหน้านี้นะลูก แต่พ่ออยากให้หวันลงมาทำ เพราะพ่อก็หวังจะให้มันยืนยาวแม้พ่อจะจากไปแล้ว พ่อไม่หวังในมือนุแล้ว เหลือแต่หวัน ยิ่งมีนางตัวน้อยแมวเหมียวมาอยู่ด้วยอีกคน พ่อยิ่งต้องปลูกฝังให้โรงงานอยู่ได้ รอพี่นุกลับมาเราค่อยเผด็จการเต็มที่ดีไหมคะ ยังไงเขาอาจจะมีความสามารถมากกว่าหวัน แต่หวันเรียนรู้ไว งานบริหารไม่ได้ให้หวันทำในส่วนโรงงาน อันนั้นเราจ้างคนมาทำได้ หวันนั่งบริหารคุมงานดีกว่าไหม แล้วก็เปิดแผนกที่หวันต้องการเล็กๆทำไป หญิงสาวถอนใจดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกเป็นอื่นอีกแล้วกระมังนี่ จะมีอะไรมากไปกว่ารับคำเล่าใส่ร้ายป้ายรัก โดย อาริตา บทที่ 22 คืนนี้หล่อนหลุดมือวืดไปอย่างน่าเสียดาย เขากลับมานอนถอนใจระรวย ด้วยความปวดร้าวในใจ พ่อกับแม่รอเขาอยู่ เมื่อเขากลับเข้ามาพร้อมกับซักถามว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร เมื่อเขาโดนเชิญตัวไปสถานีตำรวจ นางสุวรรณาบอกว่า แม่คนนั้นสวยแต่ท่าทางฤทธิ์มาก หากแกอยากตายไวแล้วพลอยทำให้ธุรกิจของแกพังด้วยนะ แกก็หมั่นเอาตัวมาให้ได้แล้วกัน แม่ประชดเขาดำรงมองแค้นแค้น แม่นะแม่ไม่ได้สนับสนุนกันเลย ไม่อยากให้แกลงเหวต่างหากเล่า พ่อเขาก็ไม่สนับสนุนเช่นกัน ผู้หญิงสวยนิสัยดีมีอีกเยอะ แต่ดำรงยังดื้อรั้นแกมดันทุรัง วันต่อมา สายสวรรค์เดินฉับๆเข้ามาพร้อมกับเงินจำนวน500,000แล้วบอกว่า อย่าบ่ายเบี่ยง เอาบัญชีมาสะสางให้เรียบร้อยกันซะ หล่อนเอาเงินสดๆมาวางตรงหน้า และเอาเอกสารที่ทำกันเอาไว้ รวมทั้งใบรับเงินที่ออกโดยดำรงกับมือ เรียบร้อยต่อกันแล้วนะ ฉันมีใบนี้มาให้ด้วย ดำรง ใบอะไร ใบไม่รับรู้หนี้สินผูกพัน หากจะมีระหว่างเธอกับพี่นุอีกวันข้างหน้า เรียกว่าหากมีหนี้ต่อกันแล้วเธอไปยุ่งกับโรงงานหรือคนบ้านฉัน นายไม่ได้อยู่เย็นเป็นสุขแน่ เข้าใจไหม สายสวรรค์เข้าไปบริษัทพบกับเจ้านายเพื่อขอลาหยุดงานสัก1 เดือน ทวัฒมองหน้าหล่อน ก็บอกแล้วไงว่าหวันเป็นฟรีแลนซ์ได้ แม้ว่า1 เดือนที่หวันอยากลาออกนี่หวันจะไม่อยู่กรุงเทพ และงานก็อาจจะชะงักหรือคะ1 เดือนนะคะที่จะไม่เข้ามา อาจจะไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์บ่อยๆ เพราะหวันไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเจออะไร ทวัฒทำหน้าฉงน เธอจะไปไหน ไปเข้าร่วมสัมมนามรดก อะไรนะ หญิงสาวหัวเราะ มีคนชวนไปพักผ่อนบ้านริมแม่น้ำค่ะ พักผ่อน ทำนองเข้าค่ายนะคะ บอกชัดกว่านั้นได้ไหม ก็แค่เป็นเรื่องในครอบครัว หวัน ตอนนี้งานที่เอาไปได้ทำบ้างไหม หล่อนส่ายหน้าบอกตามตรงว่า พ่อออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านแล้ว อาการดีขึ้น แต่โรงงานสีก็ยังลุ่มๆดอนๆ พ่ออาจจะไปนั่งประชุมพอไหว แต่งานยังต้องเซตระบบใหม่ พี่ชายหวันหมกขยะไว้ใต้พรมสวยเยอะมาก หวันเองก็วิ่งเคลียร์หนี้ให้ทั้งหมดเกือบ4 ล้าน ทวัฒตาพองบ้าง 4 ล้าน เธอไปหาเงินจากไหน แค่ไม่ถึง15 วัน ก็เที่ยวไปขอขอเขามา ขอจากไหนกันแม่คุณ ฉันจะได้ไปขอ หญิงสาวหัวเราะ อย่างบอสไปขอใครได้ แก่แล้ว หัวเริ่มล้าน เริ่มลงพุง ใครเขาจะให้ไม่ได้สะสวยอ้อนแอนแบบหวัน แต่เขารู้ว่าหล่อนพูดเล่นมากกว่าจะจริงจัง หวันไปเอาเงินมาจากไหน กู้ใคร หรือเอาอะไรไปแลกมา เปล่าค่ะ ไม่ได้ไปขายตัวที่ไหน พอดีมีคนช่วย แล้วตอนนี้หวันจะไปทำงานเพื่อชาติ เอ้ย ครอบครัว หากสำเร็จตามเป้าหมาย บอสคะ หวันจะกลับมาขอซื้อหุ้นของบอสดีไหมคะ ที่จริงตอนนี้พ่อก็อยากให้หวันเปิดหน้าร้านทำการ์ดเล็กๆขายเองนะคะ แต่หวันยังปฏิเสธ บอกตามตรงว่า หวันห่วงเรื่องการตลาดเพราะหวันไม่มีความสามารถ หล่อนน่ารักตรงนี้ในสายตาทวัช มีดีจะอวด ทรนงในสิ่งที่หล่อนสามารถ แต่สิ่งใดไม่สามารถ สายสวรรค์ไม่เคยอายจะบอกว่าหล่อนทำไม่ได้ หล่อนไม่ดื้อรั้นดันทุรังในทางที่ผิดๆ หล่อนจะทำเท่าที่หล่อนทำได้ เขารู้ว่าครอบครัวของหล่อนปรารถนาอะไร และรับรู้ด้วยว่าหล่อนเป็นคนมีฝีมือ หล่อนน่าจะไปได้สวย แม้ช่วงแรกๆจะคลุกคลานทางด้านการตลาดตามที่หล่อนบอกว่าไม่ชำนาญ จะซื้อบริษัทฉันเลยไหมล่ะ เขาถามแกมประชดแต่ยังยิ้มได้ ซื้อจริงอาจจะโดนใครบางคนแหกอกเอา ไม่ต้องออกชื่อก็รู้ว่าใคร ทวัชอุบอิบว่า บางทีคนเราก็ผิดพลาดเนอะ สายสวรรค์ไม่ยอมเอออด้วย ไม่รู้ล่ะนรกของใครของมัน อ่ะ เจ้าหวันได้ทีซ้ำเติมว่าเป็นนรกเลยหรือ แล้วมันใช่ไหมคะ เขาถอนใจหนักๆ บอกแล้วว่ามันผิดพลาดกันได้ คนเราไม่มีโอกาสสำหรับการย้อนกลับไปแก้ไข จริงไหมหวัน แต่มันมีอยู่อย่างนะคะบอส อะไร เมื่อเราผูกเงื่อนไขอะไรกับมือเรา มันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องพยายามแก้มันออกให้ได้ เพราะหากเรายอม เงื่อนนั้นจะมาเป็นเงื่อนตายรอบคอเราแล้วก็ถึงตาย กำลังพยายามอยู่ เขาลดเสียงเบาลง แต่ไม่ง่าย หวันเข้ามาวันนี้ก็อยากจะมาบอกความจำเป็น แล้วทบทวนดูว่า หวันจะทู่ซี้เหมือนคนหน้าด้าน ทำฟรีแลนซ์รับเงินเดือนหรือจะลาออกดี ทำไมคิดมาก หวันไม่อยากเอาเปรียบบริษัทให้หวันลาออกเลยก็ได้ ตกลงจะไปไหนกันแน่ ปฏิบัติภารกิจลับค่ะ หล่อนตอบแกมหัวเราะ ใจหายเหมือนกันหากจะต้องลาออกจากงาน หวันเข้าใจนะคะ ไม่ได้คิดว่าทำไมถึงต้องออก เดือนหนึ่งเหรอ ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นจะกลับมาใหม่ก็ได้นะ เขาเปิดทางให้ แต่ผู้หญิงที่เป็นเหมือนคู่อริของหล่อนเข้ามาเสียก่อน สายสวรรค์รู้ว่าโอกาสกลับมาอาจจะยาก ใช่ว่าไม่มีหล่อนพวกเขาจะหาคนอื่นไม่ได้ คนจบใหม่เอ่ย คนจากบริษัทอื่นเอ่ย มีกันมากมายพร้อมจะเข้ามาแทนที่ หล่อนเพียงแต่เสียดายเวลาที่เคยเริ่มต้นกันมาจนถึงวันนี้ มันมีเหตุจำเป็น ครอบครัวย่อมจะมาก่อนในบางครั้งบางครา หญิงสาวผู้เพิ่งเข้ามาใหม่มองหน้าหล่อนแล้วเอ่ยทักห้วนๆ เข้ามาทำงานหรือเปล่านั่น เปล่าค่ะ กำลังต่อรองเรื่องจะลาต่ออีกสักเดือน ลางานต่ออีก ค่ะ แต่คิดว่าจะลาออกเลย ถ้าหากจะลากันทีละเดือน ลาออกน่าจะเหมาะกว่านะ สายสวรรค์ ค่ะ ดีจะได้รับคนใหม่ นั่นไม่แปลกเลยสายสวรรค์ยิ้มหวาน ค่ะ หวันจะลาออก หล่อนยินดีจะลาออกเอง อย่างน้อยดีกว่าไล่ออกจริงไหมคะ คนถูกประชดหน้าแดง เธอคงจะไม่ไปทำแข่งกับที่นี่นะ ไม่รับปากได้ไหมคะ เพราะมันเป็นงานของหวัน เรื่องแข่งหรือไม่แข่ง หวันบอกไม่ได้ หวันลาละค่ะ สายสวรรค์ อัญชลีเรียกเสียงเข้ม คะ เธอจะทำเป็นเด็กเล่นสนุกไม่ได้นะ เล่นสนุกแบบไหนคะ ที่นี่ไม่ใช่ที่จะเดินเข้าเดินออกตามใจตัวเอง เข้าใจไหม หวันมีสำนึกค่ะ ดีแล้วกลัวเธอจะไม่มี อันพูดแรงไปนะ ทวัดปลาม แต่อัญชลียังไม่ได้รับฟัง เพราะฉันเบื่อคนที่ทำท่าเหมือนจะเป็นหุ้นส่วนมากกว่าแค่ลูกจ้าง นั่นเหมือนยั่วให้สายสวรรค์มีแรงปะทะด้วย หญิงสาวยิ้มเย็น หวันกำลังคิดว่าจะกลับมาซื้อหุ้นที่นี่ แต่ตอนนี้หวันเปลี่ยนใจใหม่ดีกว่า หล่อนยิ้มมากกว่าเดิม ยิ้มแบบเจ้าเล่ห์เสียด้วย เปลี่ยนใจอะไร อัญชลีกระชากเสียงถาม หวันจะซื้อมันทั้งบริษัทนี่เลย หล่อนมองอัญชลี แล้วทีนี้หวันจะเลือกคนทำงานเองว่าใครจะอยู่จะไป ได้ยินไหมคะคุณอัน คนบางคนที่ไม่ค่อยจะมีคุณค่า นอกจากวางอำนาจน่ะ หวันจะเตะส่งก่อนคนอื่นเลย เธอว่าใครฮะ สายสวรรค์ อัญชลีตบพื้นโต๊ะปัง สายสวรรค์ยักไหล่ไม่ตอบ และหล่อนไม่อยากอยู่ต่ออีก เพราะรู้ว่าอาจจะต้องมีปากเสียงกันโดยไม่จำเป็น หล่อนยกมือไหว้ลาเฉพาะเจ้านายโดยตรง ไม่อยากไหว้แฟนสาวของเขาที่มีอคติต่อหล่อน แวะไปร่ำลาเพื่อนร่วมงานคนอื่น และโบกมือบายบายออกมา ใจหายเหมือนกันเพราะมีความผูกพัน แต่ชีวิตยังมีอะไรนอกหน้าอีกมาก อายุหล่อนก็ยังไม่มากพอสำหรับการไปเริ่มต้นใหม่ และที่สำคัญหล่อนไม่ได้ออกไปจากที่นี่เพื่องานใหม่อย่างเดียว ยังเพื่อชีวิตบางด้านมุมใหม่ๆอีกด้วย ชีวิตที่บ้านปู่กับย่าจะเป็นอย่างไรบ้างหนอในเวลา1 เดือน หญิงสาวนึกกังขาแต่หล่อนไม่นึกหวาดกลัว คนของเขากลับมารายงานว่า สายสวรรค์ไม่ได้อยู่ที่โรงงานสีอีกแล้ว ไม่มีหล่อนที่บ้านพัก เพราะหล่อนขนของใส่รถกลับไป และดำรงก็สั่งให้คนของเขาไปตามหาว่า ปกติสายสวรรค์พักอยู่ที่ไหนแต่ไม่สำเร็จ หล่อนหายตัวไปเงียบๆ และเขาก็ตัดสินใจ บุกไปถามกับนายเทวันและวีนาโดยตรง ได้รับคำตอบว่า หวันไปต่างจังหวัด ไปทำไม ไปกับใคร เขานึกถึงทัศภูมิ เราบอกไม่ได้นะ ดำรง เขาไม่ได้คำตอบอะไร ชายหนุ่มลุกไปตามดูถึงบ้านทัศภูมิ ไม่ได้เข้าไปแต่ก็ไม่เห็นร่องรอยของสายสวรรค์ที่นั่น แม้จะวางคนเฝ้าเอาไว้ก็ตามที สายสวรรค์ไปไหน หล่อนหายตัวไปได้อย่างนั้นหรือ หล่อนไปกับใคร คนของเขายังได้เห็นทัศภูมิ แต่ไม่เห็นสายสวรรค์ ไม่เห็นทั้งรถและคน เขาจะตามตัวหล่อนได้หรือไม่ ดำรงถามตัวเอง เขาอยากเจอหล่อน หล่อนใจแข็งเหลือเกิน เงินซื้อหล่อนไม่ได้ เขาจะทำอย่างไรดี เขาเคยชินแต่การใช้เงินซื้อ หล่อนแหวกออกไป หล่อนไม่เหมือนใคร ยิ่งรักยิ่งเทิดทูน แถมด้วยนับถือ เขาจะทำอย่างไรดี จักรภพก็ได้รู้ว่าคราวนี้สายสวรรค์ไม่ได้ลาพักร้อน หล่อนลาออก คนรับสายของเขาคืออัญชลี หล่อนซักกลับมา จากไหนคะ หล่อนทำเสียงเข้มงวด และเขาก็นึกอยากรู้เรื่องที่อาจจะดีๆ ที่สายสวรรค์ปิดเอาไว้ สายสวรรค์ไปค้างคาอะไรไว้ไหมคะ ไม่มีฮะ คุณเป็นใคร อัญชลียังถาม เขานิ่งไปสักพักก่อนจะยอมบอกว่า ผมเป็นแฟนของสายสวรรค์ แฟน ฮะ ไม่รู้หรือคะว่าแม่คนนั้นเขาไปหาเงินแล้วไม่อยากทำงาน จักรภพนิ่งไป หล่อนหาเงินจนลาออกเพราะตั้งตัวได้ ไม่น่าจะใช่สายสวรรค์ แต่ทัศภูมิก็อยู่ตรงนั้นทั้งคน เขาได้รู้ว่าสายสวรรค์อวดดีอย่างไร เขาได้ยินคำพูดแกโมโหจากปากอัญชลี และไม่รู้ว่าที่เสียงขาดหายไปนั้น เพราะทวัฒมาดึงโทรศัพท์ออกจากมือหล่อนเข้า เขามาตอนไหนไม่รู้ได้ เขามองหล่อนโกรธโกรธ ทำอะไรนะอัน ก็ประจานมัน ทำไมทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ ทำไมล่ะ จะว่าฉันเหรอ ปกป้องมันทำไม มันไปแล้วนะ เพราะไปแล้วยิ่งน่าเกลียด ไม่ คนที่นี่จะมองเธอยังไง ไม่เลิกรา เขาตะคอกใส่ เด็กมันไม่ผิด เธอแหละผิด รู้ไหม มีหรือหล่อนจะฟัง แล้วลงเอยที่การทะเลาะกันอีกจนได้ เขาเดินหนีแค่บอกว่า อย่าทำให้เหลืออด อัญชลีจำเอาไว้ หล่อนยิ่งโกรธและเกลียดสายสวรรค์อีกหลายเท่า